นั่นหมายความว่าการเจรจาระหว่างไทยเขมรรวมทั้งมาเลเซีย นะครับกับไทยที่เกิดความขัดแย้งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จนเป็นที่มาของการปล้น ทองนะครับกว่า600 บาท ซึ่งมาจากแก๊งโจรใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่มาจากประเทศมาเลเซียเข้ามาก่อเหตุ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็มีทั้งเรื่องสหรัฐอเมริกาและเรื่องราวของเขมรที่มีเรื่องรายวัน
จับตาดูต่อจากนี้กัมพูชาอ่วม นักท่องเที่ยวลดฮวบ 38.4% เดือนสิงหาคม ธุรกิจชายแดนเดือดร้อนหนักหลังตึงเครียดกับไทย กระทรวงการท่องเที่ยวแห่งกัมพูชาเมื่อเร็วๆนี้ เผยแพร่ข้อมูลสถิติด้านการท่องเที่ยว พบผู้มาเยือนต่างชาติเดินทางเข้ากัมพูชาลดลงถึง 38.4% ในเดือนสิงหาคม 2025 ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดกับสองเพื่อนบ้านอย่างไทยและเวียดนาม รายงานระบุว่ามีนักเดินทางต่างชาติ 333,351 ราย เดินทางเยือนกัมพูชาในเดือนสิงหาคม ซึ่งลดลงอย่างมากถึง 38.4% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของ 1 ปีก่อนหน้านี้ การลดลงฮวบฮาบดังกล่าวเป็นลางบอกเหตุ แห่งช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับภาคการท่องเที่ยวของประเทศ ที่เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจกัมพูชามาช้านาน
แล้วลอบเข้ามาทำไม กัมพูชา โว พวกกลับจากไทยได้งานแล้ว 300,000 แต่ความจริงคือยังตกระกำลำบากอีก 6.4 แสน ในตัวเลขอัปเดตในโครงการรณรงค์11ของกัมพูชา ในการบูรณาการแรงงานที่เดินทางกลับจากไทย เข้าสู่ตลาดแรงงานภายในประเทศ ทางกระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพกัมพูชา ยืนยันมีแรงงานเขมรที่กลับจากไทย ได้งานทำแล้ว 300,000 ราย นับตั้งแต่โครงการดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ตามรายงานของ Khmer Times ในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม กระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพกัมพูชาอ้างว่า สามารถช่วยเหลือแรงงานที่กลับจากไทยสำหรับหางานใหม่ภายในประเทศได้กว่า 300,000 ราย จากทั้งหมด 940,000 คน โดยที่ซุนเมษา ทางโฆษกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแห่งรัฐในเช้าวันอังคารที่ 7 ตุลาคม ส่วนใหญ่ของแรงงานเหล่านี้ได้งานในภาคอุตสาหกรรม ที่เหลือได้งานในภาคก่อสร้าง เกษตรกรรม หรือเปิดธุรกิจขนาดเล็ก ตัวเลขกว่า 300,000 คนเป็นตัวแทนของพวกที่ได้รับการจ้างงานตามโรงงานและบริษัทต่างๆ ที่ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการกับกระทรวงงานแรงงาน ซุนเมษาระบุ พร้อมอ้างว่าโอกาสได้งานทำยังคงมีอยู่ในภาคส่วนนอกระบบที่ไม่ถูกนับตัวเลขรวมอย่างเป็นทางการ
ต้านไม่อยู่รถ EV จีน BYD ทำสถิติยอดขายสูงสุดกระฉูด 880%ที่อังกฤษ เอเจนซี่ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจีนชื่อดัง BYD แถลงอังกฤษ กลายเป็นตลาดรถใหญ่ที่สุดนอกประเทศ หลังเห็นตัวเลขสถิติยอดขายเดือนกันยายน สูงลิ่ว 880%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีที่แล้ว BBC ของอังกฤษ รายงานวันอาทิตย์ที่ 7 ตุลาคมว่าบริษัทรถไฟฟ้าจีน BYD กล่าวผ่านแถลงการณ์ว่าประสบความสำเร็จสูงสุด สามารถจำหน่ายได้ถึง 11,271 คันในอังกฤษ เดือนที่ผ่านมา พร้อมด้วยรถไฮบริด PHEV รุ่น Seal U ซึ่งเป็นรถ SUV นั้นขายได้เป็นส่วนใหญ่ของจำนวนยอดขายทั้งหมด เกิดขึ้นหลังสมาคม SMMT ได้เปิดเผยยอดขายรถ EV ที่พุ่งขึ้นเป็นประวัติการณ์ในกันยายน อังกฤษถือว่าเป็นตลาดที่น่าดึงดูดเป็นพิเศษต่อบริษัททั้งหลาย เช่น BYD จากการที่อังกฤษนั้นยังไม่ตั้งกำแพงภาษีนำเข้าต่อรถ EV จีนเหมือนเช่นสหภาพยุโรปและสหรัฐ
การเมืองฝรั่งเศสวิกฤต มาครองพยายามยื้อให้นายกตั้งครม.ใหม่อีกครั้ง หลังถอดใจยื่นใบลาออก ขณะที่โพลระบุต้องการให้ยุบสภา หรือประธานาธิบดีไปซะเอง ฝรั่งเศสยังอึมครึม มาครองพยายามยื้อ โดยให้เวลานายกเซบาสเตียน เลอกอนู ผู้ยื่นใบลาออกแล้วอีก 48 ชั่วโมง เพื่อระดมเสียงสนับสนุนคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ และนำฝรั่งเศสหลุดพ้นทางตันทางการเมือง ขณะที่โพลล่าสุดชี้ประชาชนเกือบครึ่ง โทษประธานาธิบดีคือต้นเหตุความวุ่นวาย และส่วนใหญ่เชื่อว่าการยุบสภา หรือการลาออกของมาครองอาจช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครองแต่งตั้งเซบาสเตียน เลอกอนูวัย 39 ปี อดีตรัฐมนตรีกลาโหมและพันธมิตรคนสนิท เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กันยา และมอบหมายให้จัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่ฟรองซัวไบรู นายกรัฐมนตรีคนเดิมต้องออกจากตำแหน่ง เพราะถูกรัฐสภาลงมติไม่ไว้วางใจ
ระทึก เฮลิคอปเตอร์การแพทย์ตกบนทางหลวงในแคลิฟอร์เนีย ผู้โดยสารเจ็บสาหัส 3 คน เกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์การแพทย์ตกบนทางหลวงในเมืองซัคราเมนโต รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ เบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 3 ราย รายงานของ CBS News ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากสำนักงานดับเพลิงเมืองซัคราเมนโตระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว ตกบนทางหลวงหมายเลข 50 ฝั่งตะวันออก ใกล้กับถนนฮอลล์อเวนิว โดยเป็นเฮลิคอปเตอร์ซึ่งให้บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกบนถนนสายหมายเลข 50 ฝั่งตะวันออก ทางทิศตะวันตกของถนนสาย 59 เควิน แมคคาธี นายกเทศมนตรีเมืองแซคราเมนโต โพสต์ข้อความบน X พร้อมเสริมว่าผู้รอดชีวิตทุกคนถูกนำส่งโรงพยาบาลในพื้นที่แล้ว
เล่นเจ้าสัวไทยซะแล้ว เขมรยึดเนื้อสัตว์แช่แข็ง 270 ตัน อ้างว่าพบผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถูกจัดเก็บไว้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และในอุณหภูมิสูงที่เป็นอันตราย ก่อความกังวลร้ายแรงเกี่ยวกับความปลอดภัยทางอาหารในเมืองหลวง ตามรายงานของ Cambodia Net เมื่อวันอังคารที่ 7 ตุลาคม สื่อกัมพูชาแห่งนี้ไม่ได้พาดพิงแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์เหล่านั้น แต่ในรายงานข่าวของพวกเขาได้เผยแพร่รูปถ่าย เป็นภาพเป็ดสดอนามัยตรา CP บรรจุอยู่ในลัง วางอยู่รวมกับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ตรวจยึด Cambodia Net รายงานว่า สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคการแข่งขัน และปราบปรามการฉ้อโกง หรือ CCFF แห่งกัมพูชา แถลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม ว่าปฏิบัติการเข้ายึดดังกล่าว มีขึ้นตามหลังการตรวจสอบพื้นที่ 3 เขตในพนมเปญบริเวณที่พวกเจ้าหน้าที่ทำการยึดเนื้อสัตว์ที่ถูกจัดเก็บในสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และในอุณหภูมิสูงที่เป็นอันตราย ก่อความกังวลร้ายแรงเกี่ยวกับความปลอดภัยทางอาหารในเมืองหลวง พุ่งไม่หยุดทองสร้างประวัติศาสตร์ทะลุ 4,000 ดอลลาร์ หุ้นสหรัฐปิดลบน้ำมันทรงตัว ราคาน้ำมันทรงตัวในวันอังคาร 7 ตุลาคม ชั่งน้ำหนักระหว่าง OPEC Plus กำลังผลิตน้อยเกินคาด กับสัญญาณความเป็นไปได้อุปทานล้นตลาด ส่วน Wall Street ปิดลบขาดแคลนข้อมูลเนื่องจากภาวะชัตดาวน์หน่วยงานรัฐบาล ขณะที่ทองคำทะลุ 4,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรก ท่ามกลางความผันผวนทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ นักลงทุนต้องหันไปพึ่งพาข้อมูลรอง ข้อมูลที่จัดทำโดยหน่วยงานอิสระ เช่นเดียวกับความเห็นจากบรรดาคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงิน เพื่อตรึกตรองความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ 2 ในรอบปี ณ ที่ประชุมทางนโยบายในช่วงกลางเดือน ส่วนราคาทองคำพุ่งแตะ 4,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในวันอังคาร 7 ตุลาคม นักลงทุนแห่ถือครองสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ ท่ามกลางการอ่อนค่าของดอลลาร์ ความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและเงินเฟ้อ โดยราคาทองคำโคเม็กซ์งวดส่งมอบเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้น 28.10 ดอลลาร์ หรือ 0.70%ปิดที่ 4,004.40 ดอลลาร์ต่อออนซ์
อิสราเอลจับเกรตา ทุนแบเยอร์เนรเทศไปกรีซและสโลวาเกียพร้อมนักเคลื่อนไหวเรือบรรเทาทุกข์กาซาอื่นๆ รวม 170 คน ไปกรีซและสโลวาเกียในวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม ปัดข้อกล่าวหา อ้างไม่เคยปฏิบัติต่อบรรดานักเคลื่อนไหวนานาชาติชื่อดังอย่างเลวร้าย ขณะที่ชาวอิสราเอลรวมตัวรำลึกครบรอบ 2 ปี กลุ่มฮามาสโจมตีข้ามแดนสังหารภายในวันเดียวไป 1,200 คน และตัวประกันอีก 251 คนโดนจับ เชื่อว่ายังมีตัวประกันที่ยังมีชีวิตในมือฮามาสอีก 20 คน ส่วนยอดผู้เสียชีวิตกาซาดับล่าสุดอยู่ที่ 67,160 คน เดอะการ์เดียนของอังกฤษรายงานวันนี้ว่าการฉลองอย่างไม่เป็นทางการจัดที่หมู่บ้านเล็กๆ ทางใต้ของอิสราเอล ที่มีคนโดนสังหารหรือลักพาตัวไป ส่วนการเดินขบวนครั้งใหญ่จะจัดขึ้นในกรุงเทลอาวีฟ เพื่อกดดันเรียกร้องให้ปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดที่ยังอยู่ในมือกลุ่มฮามาสซ่อนในเขตฉนวนกาซาให้เป็นอิสระ ไม่ว่าจะยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่
ทรัมป์ตอนนี้ก็เปิดตัวเป็นเผด็จการอย่างเต็มตัวฮะขู่จะใช้กำลังทหาร นะฮะปราบกบฏ เข้าทำการควบคุม ทั่วสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาประกาศใช้อำนาจฉุกเฉินปราบกบฏในการประจำการ ทหารเพิ่มเติมเข้าสู่เมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ภายใต้การบริหารของฝ่ายเดโมแครต ยกระดับวาทกรรมดุเดือดขึ้นในขณะที่ความพยายามจะระดมกำลังทหารของเขา ต้องเผชิญหน้ากับการคัดค้านทางกฎหมาย ผู้นำรีพับลิกันรายนี้ขบคิดเกี่ยวกับการใช้ กฎหมายก่อกบฏ หลังจากที่ศาลกลางในรัฐ ออริกอน ได้ระงับประจำการกองกำลังป้องกันชาติใน บอร์ดแลนด์เป็นการชั่วคราว แต่ผู้พิพากษาอีกคนในอิลลินอยส์อนุญาตให้ เดินหน้าการเคลื่อนไหวแบบเดียวกันในชิคาโกเฉพาะตอนนี้ทั้งสองเมืองพบเห็นเจ้าที่รัฐบาลกลางมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งในความพยายามของทรัมป์ ในการเนรเทศหมู่พวกผู้อพยพผิดกฎหมายและกระตุ้นให้เกิดการชุมนุมประท้วงบริเวณนอกสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมืองหลายแห่งก็เรียกว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็กำลังวุ่นเลยทีเดียว เรื่องของเขมร นะฮะแน่นอนนะมีปัญหากับประเทศไทยปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาเขมรตอนนี้ก็อ่วม นะครับปรากฏว่า นักท่องเที่ยวลดฮวบถึง 38.4% ต่อเดือนนะครับสิงหาคมธุรกิจ ต่างแดน นะครับตามแนวชายแดนเดือดร้อนหนัก ถึงขั้นตึงเครียดกับประเทศไทยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวของเขมร เผยแพร่ข้อมูลสถิติการท่องเที่ยวพบผู้มาเยือนต่างชาติเดินทางเข้าเขมรถึง 38.4% ในเดือนสิงหาคม 2025 ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดกับเพื่อนบ้านอย่างไทย รวมทั้งตอนนี้เขมรไปมีปัญหากับทางเวียดนามด้วยนะครับ ในขณะที่ กัมพูชานะก็มีการโวย จากไทย นะได้งานแล้ว 300,000 คนผู้ที่กลับบ้านไปนะครับแต่ความจริงยังคงต้องตระกำลำบากอีก 6.4 แสนคนนะครับตัวเลขแรงงานในการรณรงค์11ของกัมพูชานะครับในการบูรณาการการทำงานที่เดินทางกลับ ไทยเข้าสู่ตลาดแรงงานของกัมพูชา ทางกระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพกัมพูชายืนยันมีแรงงานกลับ จากไทยได้งานแล้วจำนวน 300,000 ราย นับตั้งแต่โครงการดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นนะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาตามรายงานของคเมไทม์นะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้อีกประมาณ 6.4 รายฮะยังคงตกงานอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เขมรก็ใช้มุกใหม่ฮะมีการเผยแพร่ นะครับ ชาวบ้านบอยคอตเรื่องของสินค้าไทยนะครับหลังฮุนเซนร้องชาวเขมรหยุดใช้เงินบาท นะครับท่ามกลางความตึงเครียดตามแนวชายแดนระหว่างไทยเขมร สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ปรากฏว่าสื่อมวลชนเขมรก็อ้างว่ามีการโหมกระพือ เสียงเรียกร้องจากบรรดาชาวบ้านท้องถิ่น และผู้นำระดับชาติ ให้คนเขมรนะครับคว่ำบาตรสินค้า แทนและยุติการใช้เงินบาทตอบโต้ สิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการรุกรานของประเทศไทย นะครับนั่นหมายความว่าเกมจนถึงขนาดนี้ ไทยยังคงปิดด่านนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับจะไม่ทำการเจรจากับเขมรเรื่องของพรมแดน จนกว่าจะมีการอพยพ ชาวบ้านออกจากพื้นที่ นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะต้องขีดเส้นตายให้เขมรอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไป เขมรต้องออกจากแนวพรมแดนของประเทศไทยถ้าไม่ออกจากแนวพรมแดนไทยก็จะกดดันนะครับและจะขับไล่ออกไปบริเวณชายแดนที่ลุกล้ำเข้ามาอยู่ในฝั่งของประเทศไทยสถานการณ์ไทยเขมรผมเรียนหุ้นส่วนฮะจะยังไม่จบ จะไปอย่างนี้เรื่อยๆ นะครับเพราะความขัดแย้งดังกล่าวการแก้ไขปัญหาตอนนี้เป็นการแก้ไขระดับจุลภาคไม่ได้เป็นการแก้ไขในระดับมหภาคนั่นหมายความว่าการเจรจาระหว่างไทยเขมรรวมทั้งมาเลเซีย นะครับกับไทยที่เกิดความขัดแย้งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จนเป็นที่มาของการปล้น ทองนะครับกว่า600 บาท ซึ่งมาจากแก๊งโจรใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่มาจากประเทศมาเลเซียเข้ามาก่อเหตุหลังจากที่ทหารไทยวางกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงผิด นะครับเอานักรบไปอยู่ที่ภาคใต้นะครับเอาแม่ทัพเป็นหน่วยรบพิเศษไปอยู่ภาคใต้หวังว่าจะแก้ไขปัญหาได้สถานการณ์กลับเริ่มต้นที่จะรุนแรงหนักมากกว่าเดิมอย่างที่ผมเคยเรียนไว้เป็นความผิดพลาดนะครับแต่ จับตามองให้ดีฮะทั้งเรื่องของมาเลเซีย ทั้งเรื่องของเขมรหรือกัมพูชา สิ่งที่จะต้องแก้ต้องเป็นการแก้ไขในรูปแบบของมหภาค ถ้าจะแก้ไขในรูปแบบของจุลภาค ให้ทหารดำเนินการก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้และยืนยันในรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลจะไม่สามารถแก้ไขได้ปัญหาทั้งมาเลเซียคือโจรใต้และปัญหาของแนวพรมแดนคือเรื่องเขมรอย่างแน่นอนแก้ไม่ได้ชัวร์ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ